ข้อ 9 ให้ w เท่ากับ2กำลัง5กำลัง3 x เท่ากับ2กำลัง3กำลัง5 y เท่ากับ3กำลัง2กำลัง5และ z เท่ากับ3กำลัง5กำลัง2จำนวนใดมีค่ามากที่สุด a w b x c y d z ข้อนี้เราต้องเปรียบเทียบค่าของแต่ละตัวนะครับว่าข้อใดมีค่ามากที่สุด อันนั้นถ้าเราเปรียบเทียบให้ง่ายที่สุดนะครับก็คือ ฐานต้องมีค่าเท่ากันดังนั้น w กับ x เปรียบเทียบกันได้ง่ายๆ y กับ z เปรียบเทียบกันได้ง่ายๆเราก็จะเปรียบเทียบ w กับ x ก่อนแล้วกันนะครับW นะครับเท่ากับ2ยกกำลัง5ยกกำลัง3ฐานเป็น2ถูกไหมครับเลขชี้กำลังเป็น5ยกกำลัง3ดังนั้นเราทำเลขชี้กำลังก่อน5กำลัง3เป็น125ดังนั้น w คือ2ยกกำลัง125นะครับ ส่วน x เท่ากับ2กำลัง3กำลัง5ฐานเป็น2เลขชี้กำลังเป็น3กำลัง5 x เท่ากับ2ยกกำลัง3 3กำลัง5เป็น243นะครับ ทำเลขชี้กำลังก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยครับ x กับ w เนี่ยมีฐานเป็น2เท่าๆกัน ดังนั้นฐานเป็น2เป็นจำนวนบวกเลขชี้กำลังเป็นจำนวนบวก ดังนั้น x ต้องมากกว่า w นะครับ ตรงนี้เราได้ว่า x มากกว่า w นึกภาพง่ายๆครับถ้าเป็น2กำลัง2กับ2กำลัง3 3มันมากกว่า2ถูกไหมครับ2กำลัง2น้อยกว่า2กำลัง3อันนี้เช่นกันครับเลขชี้กำลังทั้งฐานเท่ากันยิ่งเลขชี้กำลังมากค่าก็ต้องยิ่งมากนะครับ ต่อมาครับลองเปรียบเทียบ y กับ z ดูบ้าง y กับ z มีฐานเป็น3เท่ากัน y เท่ากับ3ยกกำลัง2กำลัง5 2กำลัง5เป็น32นะครับ ส่วน z เท่ากับ3ยกกำลัง5กำลัง2 5กำลัง2เป็น25นะครับดังนั้นจากตรงนี้นะครับเราได้ว่า32กับ25 32มากกว่า25ดังนั้น y มากกว่า z เนื่องจากฐานเป็น3เท่ากันนะครับและเป็นจำนวนบวก แสดงว่าค่าที่มากที่สุด w กับ z ไม่สามารถเป็นค่าที่มากที่สุดได้ถูกไหมครับดังนั้น w กับ z ตกไป ไม่ใช่ w กับ z แล้วนะครับเหลือ candidate นะครับเหลือตัวเลือกแค่ x กับ y เราต้องมาดูกันครับว่า x กับ y ค่าไหนมีค่ามากกว่ากันนะครับ ทีนี้เนี่ย ฐานมันก็ไม่เท่ากัน เลขชี้กำลังมันก็ไม่ได้เท่ากัน ดังนั้นเปรียบเทียบกันยากนะครับเปรียบเทียบกันตรงๆได้ยากดังนั้นจะขอเนี่ยจัด x นะครับ ในรูปอย่างนี้นะครับ x เท่ากับ2ยกกำลัง243จัดยากขอดูที่ w ก่อนแล้วกันนะครับดู w เท่ากับ2ยกกำลัง125ถ้าเขียนในรูปของ2ยกกำลัง2ยกกำลัง124 2คูณ2ยกกำลัง124ก็ไม่ผิดถูกไหมครับคือ2กำลัง1คูณ2กำลัง124ฐานเท่ากันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ ทีนี้ต่อมาครับ เขียนต่อว่าเป็น2คูณด้วย2ยกกำลัง 2ยกกำลัง62อีกทีหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็จะเท่ากับ2คูณด้วย4ยกกำลัง62นั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับค่า y นะครับ y เท่ากับ3ยกกำลัง32จะพบว่ายังไงก็ตาม w ต้องมากกว่า y แน่นอนนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าดูนะครับว่า w ตรงนี้ไม่ต้องพิจารณา2ก็ได้ครับ ถ้าแค่ตรงนี้อย่างเดียว4มากกว่า3ถูกไหมครับ ฐานมากกว่า เลขชี้กำลังตรงนี้เป็น62แต่ตรงนี้เป็น32เลขชี้กำลัง62ก็มากกว่า32ด้วย ดังนั้นถ้าเรามี4คูณกัน62ตัวก็ต้องย่อมมากกว่า3คูณกัน32ตัวอยู่แล้วนะครับยิ่งมี2คูณเข้ามาค่ายิ่งยากเข้าไปใหญ่ ดังนั้นเราสรุปได้ว่า w มากกว่า y ซึ่ง x มากกว่า w เข้าไปอีก ดังนั้น x ต้องมากกว่า y ด้วยถูกไหมครับดังนั้นค่าที่มากที่สุด ก็คือ x นะครับข้อนี้ครับสรุปได้นะครับว่าเป็น x มากกว่า w มากกว่า y มากกว่า z นะครับ ตอบค่าที่มากที่สุดคือค่า x นะครับ ข้อนี้สรุปนะครับวิธีทำของเรา เราเปรียบเทียบตัวที่มันเปรียบเทียบกันง่ายๆก่อนครับฐานเหมือนกันเปรียบเทียบกันไปเลยนะครับฐานเหมือนกันเปรียบเทียบกันไปเลย จากนั้น เรา ลองจัดค่า w ออกมานะครับ แล้วพิจารณาตามหลักความเป็นจริงว่า4กับ3เนี่ย4ยังไง4มากกว่า3อยู่แล้วนะครับแล้ว62ก็มากกว่า32นั้นถ้าเรามี4คูณกัน62ตัวก็ต้องย่อมมากกว่า3คูณกันแค่32ตัว นะครับ ดังนั้น w จึงมากกว่า y เมื่อ w มากกว่า y แต่ x มากกว่า w ดังนั้น x ก็ต้องมากกว่า y ด้วยดังนั้นค่าที่มากที่สุดคือค่า x นั่นเองนะครับ
สมการของไอติม1แท่งรวมกับไอติมอีก1แท่งสุดท้ายจะได้กลายเป็นไอติมแท่งเดียวกันในท้องของพี่ค่ะ